ทุกท่านในที่สุดเราก็ต้องมาช่วยเขาครับ ไม่รู้เขาติดอะไร
หืมเจ้าดิ้นมากนะน่ะหืม
นี่โอ้ย
อ้าวไปแล้วคืนสู่ ที่อยู่อาศัยที่สดชื่น
ไอ เหนียงมันน่ะไปเกาะกับกอหญ้า
อืม
โอ้ตัวใหญ่มาก
อืม เอาลูกอ่ะ มาเลย โอ้โห ปลวกเอากินลูกกิน
ตัวนี้แน่นอน นี่ครับ ชอบ ชอบทั้งหัวหารชอบทั้งของธรรมชาติ อุ๊ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก ดำดำอ่ะ เออปลาดุกก็เหลือเยอะอยู่นะ นั่นๆตัวใหญ่มากเลย ปลาดุกตัวใหญ่มากเลย นี่ เขากินแบบแปลกๆนะเขาเอาหางลงแล้วเอาหัวขึ้นเนาะ นี่เอาหัวโผล่ขึ้นมานี่ เอ้ยเยอะ สุดท้ายมันก็ไปไม่ได้นะนี่ นี่เขาไม่มีที่ไปได้นี่ ปลา ปลาเข็งครับปลาเข็งใหญ่ ตัวโตมากเลยนะ
โอ้ยมันเป็นหนอน โอ้โห หลังฝนตกต้นไม้ล้มเลยนะคะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวคุณมาช่วยนะ ต้นกระถินโค่นลงไปเลยค่ะ เพราะว่าฝนลมนะคะหลัง หลังจากฝนตกเราต้องไปดูนะคะดูต้นไม้กันหน่อยเนาะ มาค่ะ เอฟ ซี มาดูอู้ยดูหน้าบ้านค่ะ น้ำเจิงเลยนะคะน้ำเจิงนองเลย โอ้โห อื้อหือ
โอ้
โอ้โห
เป็นทะเลไปแล้ว
โอ้โห ฝนตกแรงมากนะคะเนี่ย
เป็นทะเลไปแล้วป้าแก้วเห็นหรือเปล่านี่
โอ้โห
ไล่มา
นาแก้ว นาแก้ว มาดูลายได้ดูลูก น้องลายเขากลัวนะเนี่ยเขาไม่กล้าลงนะนี่ลงไหมลงไหม
ลง มา ไล่มา
ลงไหมคะ เอาลงไป
สบายมาก
ไปลูกไปไปไหม ไป
มาเร็ว
ไปไหม
มาเร็วเร็วเร็ว
ไปไปหาพ่อไป
มา
มันขาดการระบายน้ำนะคะไปเลยไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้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 
<laughs> เอ้ยเจ้าลายไม่กลัวน้ำเฉยเลย
อืม
เดี๋ยวจะรู้ต่อไปก็จะคุ้นเรื่องน้ำแล้ว <laughs> เป็นไง ฮะ น้ำท่วมทุกท่าน นี่โอ้ เห็นไหมครับโอ้ นี่
เป็นไงลาย
สนุกแล้ว
น้องลายเป็นไงลูก
ต่อไปก็จะสนุกแล้ว นะครับ
โอ้ มามา
ทำไงอ่ะน้ำมันขังอ่ะทุกท่าน
ไป แม่จะไปดู
น้ำขังแล้ว อ่ะวันนี้มี หลังจากฝนตกก็มีน้ำขังหน้าบ้านนะไม่ไหลเลยนะครับไม่ไปไหนมาไหนเลย นะ
ขาดการระบายน้ำนะคะท่อระบายไม่มีมีท่อฟากถนนทางนี้ยังไม่มีท่อแต่เราลงท่ออยู่นะคะแต่ท่อนี่ก็ยังไม่ไหลเลยค่ะไม่มีทางลงทางระบายน้ำไม่มี
ตรงตรงนี้มันต่ำเนาะ ทำไงอ่ะ
ก็ต้องแจ้งผู้
<laughs> หมดกันเลย
ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านถึงปัญหาลูกบ้านแหละ
โอ้ย
ผู้นำชุมชนแหละไปลูกไปมามามาไหวไหมลูกไหวไหม
<laughs>
เอ้ยเก่งจังเลย
แต่ดูดูซึมซึมนะไม่อยากเล่นน้ำนะ
เก่งจังเลยลูก
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คุ
เมื่อเช้าไปรอสงสัยเหนื่อย
เดี๋ยวก็สนุก
อ่าวันนี้เราจะมาดู อ่าต้นกล้ากันนะคะต้นกล้าในที่นี้ก็จะเป็น เอ่อฟัก ต้นฟักกับถั่วนะคะ อันนี้ฟักหอมเอ้ยไม่ใช่ค่ะเขาเรียกอะไรนะฟักทอง
อันนี้เอาไป ลงไอ้ข้างบ่อปลาได้ไหม
อันไหนคะ
นี่
อุ้ยเราไม่ทำเราจะปลูกเต็มเลย
มันเยอะ
อันนี้จะเป็นฟักทองตรงนู้นจะเป็นถั่วพุ่มนะ ถั่วไม่มีค้างค้างไม่มีรั้วขึ้นไปนะคะเป็นพุ่มเตี้ยดอกจะออกฝักจะออกเต็มเลยนะแต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำดูทำเลก่อนทำไมจึงอยากมาทำที่นี่นะ เพราะว่าแม่ครูเห็น จอมปลวกมันเยอะค่ะ เนี่ย แม่ครูจะหาปลวกนะหาเจ้าปลวกก่อนนะคะไปให้ปลากับกบนะ นี่มาคุณมาดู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 เลย มาดูจะหา จะหาเจ้าปลวกให้ดู นี่เห็นไหม ขุดเจ้าปลวกนี่เชื่อไหมมันต้องเจอเนี่ยนี่ เห็นไหม นี่เห็นเลยนี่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 เจ้าปลวกค่ะนี่ หายากนะคะนี่
เบาๆนะโอ้เอาไปลงเลยไหมนี่
นี่ไงเห็นไหมนี่โอ้โห
เดี๋ยวมันจะมันจะออกจาก มันจะออกจากถังได้ไหมเนี่ย
นี่ค่ะนี่ นี่นี่เห็นไหม
ไม่ได้เนาะ
ได้นี่โอ้ไม่ได้ นี่เจ้าปลวก แถวนี้จะขึ้นโพนปลวกเขาเรียกว่าโพนเจ้าปลวกมาทำ โอ้โห ได้ไหม
โอ้
นี่มีอีกนะคะ
ของธรรมชาติ
นี่มีอีกค่ะ แถวนี้จะเป็นจอมปลวกแล้วก็เห็ดเห็ดปลวกนี่จะออกเยอะนะ ฮะมีจอมปลวกมีเห็ดเยอะนั่นนี่เจ้าปลวกนะคะ นี่เอาไปให้ปลาแล้วก็ไปให้ ให้กบค่ะ เดี๋ยวหาอีกนะคะมีอีกเจออีกแน่นอน ตรงนี้เอาเชื้อเห็ดมาใส่นี่โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ มันเป็นโพนเนาะ มันเป็นโพน นี่เห็นไหมอ๋อ นี่คุณมาดูอีกนี่ นี่ได้อีกแล้วค่ะ เจ้าปลวกก็ไปทำเชื้อนะ ไปทำน้ำหมักนะสุดยอดเลยน้ำน้ำหมักเจ้า เจ้าปลวกโอ้โหดูดูดู สุดยอดเลยค่ะ เนี่ย โอ้ยดูค่ะ
แบบนี้มันจะไม่ขึ้นบ้านบ่โอ
ถ้าไปมัน้ก็ขึ้นเลยแต่ตอนนี้เขาอยู่ของเขา
ย
ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เห็นไหมมันจะกินตอเราหมดเลย น้องปลวกเนี่ยอันตรายนะคะ แต่ถ้าทำประโยชน์จากเขาก็คือเอาไปทำน้ำหมัก
เอาให้ปลากินเลย
น้ำหมักจาวปลวกแล้วก็ปลา
ให้ปลาให้กบกินเลย
อืม
แต่ตอนนี้เริ่มมดแดงแล้วครับ มดแดงเริ่มกัดแล้ว
นี่คือวิธีหานะ เอาต้นอะไรมาเนี่ยต้นอะไรคุณ ต้นอะไรเรามาปลูกหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้นะว่าเราปลูกไหม
ตอนนี้ก็มีต้น พุทรานะครับอันนี้ไม่โตเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
พุทราน้ำนมกำลังติดแล้วแหละ
ติดแล้วแต่มันไม่โตเพราะว่าไอ้นี่หงำเขานี่
งำหรือยังไม่งำอ่ะ
นี่ หงำ ต้น พยุงหงำเขาแล้ว
งำก็คือมันบดบังนะคะ
บดบัง เขาก็จะไม่เจริญแต่ถ้า เขาพ้นแล้วนี่เขาจะ สูงแบบสูงเลยนะ เขาจะแซงไปเลยนะ นี่ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกบกันนะครับว่ากบโตขนาดไหน
เดี๋ยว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 มาปลูกนี่ก่อน
เอาเอาเหยื่อไปให้เขากินก่อนเนาะ
เดี๋ยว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 
นะครับ
นี่ย้ายมานี่ต้นถั่วนะ โคนเนี่ยมันจะมี เป็นดินร่วนนะนี่โอ้โห ของโปรดเลยของโปรดน้องกบกับน้องปลาเลยค่ะเนี่ยตัวนี้แหละตัวสำคัญมันกินพืชนะ มันจะกัดต้นไม้เราค่ะเนี่ย
ด้วง
เออไอ้ตัวนี้สุดยอดดูฟันมันดูฟันมันคุณ ดูฟันมันเข็มคมมากนั่นน่ะเห็นไหม ฟันเขาแข็งแรงมากนะคะน้องด้วง อ่ะเอาไปใส่คุ
โตมาเขาจะเป็นอะไรเนี่ย
เขาก็เป็นเอ่อ
เป็นตั๊กแตนบ่
เออเฮ้อแล้วแต่จะคิดอย่างนั้น
ตั๊กแตนปัตตังก้า
ไม่มีอีกเหรอ
ปะเอาไปให้กบ ไปให้กบก่อน
เอาค่อยมาปลูกเหรอ
ลายมาลาย
ทำไมปลูกให้เสร็จก่อนล่ะ
ลายมาเร็ว
ฮะ
ลายมาไปดูกบเร็วๆลาย มาดูกบเร็วๆมา
มาถือหน่อย
มาเร็วๆเร็วๆดูกบดูกบดูกบ
โอ้โหหนักนะเต็มสี่ค่ะ หนักนะนี่
มาเร็วๆ มาเร็วๆเร็ว เหงาเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไร
อุ้ยมาเร็วๆไม่เขาเหนื่อยเขากินข้าวอิ่มด้วย
กินข้าวเยอะ
นี่ไง
ข้าวเหนียวบ่
เข้าไป
ถ้ากินข้าวเหนียวก็จะเหนื่อยนะ
เออข้าวเหนียวเลย โอ้โห ดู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 เขาดูดูพ่อเนี่ย
โอ้
เอ้าทำไมหนูดื้อจังเลยหื
นี่ครับก็จะประมาณว่า กบอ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 บ
ใส่ตรงไหนอ่ะ
อย่าไปลงน้ำพอเออตรงนั้นเออ
เอาลูกอ่ะ
เดี๋ยวก็มา
มามามา มามามาเร็ว
ปล่อยเลย
มาเร็วโอ้โหสุดยอดเลยเขาจะกินเป็นไหมล่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะกินเป็นนั่นแหละเหมือนแมงเม่านั่นแหละ
มาแล้วมาแล้วโอ้โหสุดยอดเลย
โอ้กินแล้วนี่
ฮะ
กินแล้วกินแล้ว เร็วมากอะปลับเลย เอาลงข้างอีกข้างนึง
พอแล้วมั้งคุณ
มัน
กินไหมนะ
เขี่ยมาเลยเขี่ยมาด้านนี้
เขากินไหม
เขี่ยมาด้านนี้
มันไม่เหมือนปลานะ อ่ะเพราะเพราะว่ามันจะมันจะขึ้นมาใส่ไม้เรานะ มันจะมาไม้มันจะไต่มาไม้
มันไม่ได้ทันได้ไต่หรอก มันก็จะหมดก่อน
นี่เห็นไหมเนี่ย
ไหนๆเขาเขามาแล้วเขามาแล้ว
โอ้โหมาแล้วเหรอ
แป๊บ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 ล่ะนี่ เห็นไหมนี่แป๊บแป๊บล่ะ เห็นไหมครับตัวกบ โอ้ถือว่า ถือว่าโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย ถือว่ากบนี่เริ่มตัวใหญ่แล้ว นี่เขาเริ่มเรียกกันมาแล้วนี่ มาแล้วเรียกกันมาแล้ว นะครับ นี่เรียกกันมาแล้วนี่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 มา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 อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว อาหารมาแล้วครับนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุยกันแล้วครับโอ้โหอาหารอร่อยมาก นานๆได้กินทีนึงนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เรา มาดูความเจริญเติบโตของกบ แต่ละวันแต่ละวันนะ เห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะจับกลุ่มกันแบบเยอะเลยนะ
ตัวเอฟเอฟขึ้นแล้วนะนี่
นี่ใหญ่ขึ้นโตเร็วมากเลย
เขาก็ไปซ่อนตัวอยู่ใน กระเบื้องด้วยนะ
ขนาดไม่ได้ค่อยได้ใส่หัวหารนะ
อืม
นี่นี่เห็นไหมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านครับ
อือหืออือหือดูเขากินดูเขากินเขา ดูเขากินดูเขากิน
ขอบคุณครับ
เขากินมีความสุขไปไปดูทางโน้นไปให้ปลาด้วย ให้ปลาด้วย
ท้ายคลิปนะครับก็ให้ปลาครับ
เอาถั่วให้ปลา
เอาอาหารอันโอชะให้ปลานะครับ
เอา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 
นี่มาไหม
เอาเอา
มาไหมมาไหมโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหบุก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 
เอาเลยลูกเอาเลย
โอ้ปลาปลาปลาเผือกก็มีนั่นนี่
เอาลูกอ่ะ
มาไหมอย่าเพิ่งไปขยับเขาเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
บุ๊บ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  ฝนตกเมื่อสักครู่น้ำก็ล้นคลองไส้ไก่นะครับ นี่
เจ้าปลวก
กินนี่อร่อยเลยนะครับนี่ธรรมชาติเลยของธรรมชาติ
นู่นยิ่งเยอะ
ของกับเขานะครับ บุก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  อ่ะเผือก
เดี๋ยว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 มันจะมีตัวตัวไอ้นี่นะเขาเรียกตัวอะไรคะ
ทางนี้มันไม่มีปลาดุก
ไปดู
ถ้ามีปลาดุกเขาจะอุ้ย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 ปลาปลานู่นปลาบืน
ปลาอะไรคุณ
ปลาบืน เดี๋ยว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 
แล้วตัวอะไรน่ะปลาอะไรน่ะ
ไม่รู้
เขาเรียกปลาอะไรนี่มันจะออกนั่นอุ้ยปลา
ปลาปลาเข็งปลาเข็ง
ปลาอะไรคุณ โอ้โหปลาหมอใหญ่ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
โอ้มันจะหนีเนี่ย
โอ้ยมันจะออกนะนี่ถ้าเราไม่มีตะข่ายไว้นี่เสร็จเลย
มันจะหนี ไปแล้ว
หื
ถ้ามีตะข่ายไปแล้ว
โอ้โห เขาเล่นน้ำค่ะ
หรือว่ามันอยู่ตรงขอบ
หื เขาเล่นน้ำ
ทุกท่าน
โอ้โหเราไม่เคยเห็นเลยนั่น
เอาไม้มาเขี่ยมันลง
อย่าอย่าอย่าปล่อยเขาเถอะเขาเล่นตัวแล้ว
โอ้โห ทุกท่าน
อืม
ตัวใหญ่มากล่ะ
อืม
นี่นี่นี่
โอ้โหโอ้โห
โอ
นี่แห้ละเขาถึงบอกว่าเวลาเขาไปเอาปลาแบบนี้ปลาขึ้นเนาะ
ย อืมมันจะมันจะขึ้น
อืม
เขาเรียกว่ามันมันจะว่ายทวน ทวนน้ำขึ้นไปนะครับ
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลงแล้ว
รู้ไหมว่าปลาคนตายตัวนึง